อาหารที่ต้องหามากินคือวิตามิน E วิตามิน E ในอาหารเนี่ยมีอยู่ในไหน มีอยู่ในอะโวคาโด ให้กินอะโวคาโดแทนข้าวขาวทุกวันอะโวคาโดมีวิตามิน E มีกลูตาไทโอนด้วย แต่อาจจะไม่เยอะ กลูตาไทโอนทำไมถึงต้องกิน ตับของเพื่อนๆเนี่ยสร้างกลูตาไทโอนได้อยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่ไขมันพอกตับ ตับเริ่มแข็ง ตับเริ่มอักเสบ กินแป้ง กินน้ำตาล กินผลไม้หวาน กินน้ำหวาน กินกาแฟ 3 in 1 ตับจะเริ่มสร้างกลูตาไทโอนได้น้อย เนื่องจากต้องไปเก็บไขมันที่ตับแล้วก็อักเสบ ประสิทธิภาพทำงานแย่ลง ดังนั้นเราต้องกินอาหารธรรมชาติเหมือนให้สารตั้งต้น ให้วัตถุดิบกับตับเราเนี่ยสร้างกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนเป็นสารที่จะล้างสารพิษในตับเราได้ สมมติเพื่อนๆ กินยาพารา overdose มา ไปเจอคุณหมอที่ห้องฉุกเฉิน คุณหมอก็จะฉีด NAC ให้ NAC ย่อมาจาก N-acetylcysteine ซึ่งเป็นยาแก้ไอได้ด้วย เอามาฉีดในคลินิกความงามให้ผิวขาวได้ด้วย NAC เนี่ยเป็นสารตั้งต้นต่อกลูตาไทโอน ซึ่งเวลาคุณหมอฉีดเข้ามาในเส้นเลือดดำของเราเนี่ยก็จะไปบำรุงตับ ดังนั้นเราต้องกินอาหารที่มีกลูตาไทโอนหรือ NAC เยอะๆ หรือถ้าเราจะไปกินกลูตาไทโอนที่เป็นเม็ด มันไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่จะทนต่อกรดในกระเพาะอาหาร ถ้าใครอยากจะกินกลูตาบำรุงตับต้องไปหาแบบไลโปโซม เพื่อนๆสามารถไปดูสูตร liposomal กลูตาไทโอนของหมอโอ๊คที่ผมกินได้ให้พิมพ์ว่ากลูตา